สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของเมืองทองทีวีนะครับคลิปคอนเทนต์ของเมืองทองทีวีของเราวันนี้พาคุณผู้ชมเออเดินทางมาที่ Exclusive Fitness บริเวณห้าง Behind ตรงข้ามกับมอสุโขทัยในย่านเมืองทองธานีนะครับนี่คือหนึ่งใน partner ที่ให้การสนับสนุนสโมสรกิเลนผยองของเราในเรื่องอุปกรณ์การออกกำลังกายการ train ร่างกายสถานที่ต่างๆนะครับทั้งทีมชุดใหญ่ชุด Academy แล้วก็สตาฟทีมงานด้วยนั่นเองนะครับช่วงนี้นะฮะ Exclusive Fitness เองก็มีโปรโมชั่นดีๆมาเอาใจลูกค้านะครับสามารถทดลองเล่นฟรี สาม วันเต็มๆด้วยกันนะฮะมาลองทดลองออกกำลังกายกันดูนะครับถ้าเกิดชอบเนี่ยฮะก็สามารถที่จะเออสมัครเป็นสมาชิกได้ที่สำคัญนะครับสมัครสมาชิกตอนนี้ราคาถูกมากๆเลยนะครับสำหรับ Exclusive Fitness และยิ่งถ้าเกิดสมัครรายปีเนี่ยแอดบอกเลยว่าถูกแบบราคาว้าวน่าจะถูกที่สุดในย่านเมืองทองธานีกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับกุนซือเล็กซันเดกามาสตาฟโค้ชทีมงานแบ่งนักเตะออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะครับแบ่งนักเตะออกเป็นสี่กลุ่มด้วยกันนะครับเนื่องจากอยู่ในภาวะโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับการ training ในแต่ละครั้งก็ควรจะเว้นระยะความห่างกันสักนิดหนึ่งที่สำคัญที่ Exclusive Fitness เนี่ยก็จะมีลูกค้ามาใช้งานในช่วงที่นักเตะกิเลนผยองของเรา train ร่างกายอีกด้วยล่ะครับจะได้ปลอดภัยแล้วก็สบายใจกันทั้งลูกค้าแล้วก็ขุนพลกิเลนผยอง เอส ซี จี Muangthong United นั่นเองนะครับกลุ่มแรกนะครับเดินทางมาถึง Exclusive Fitness ประมาณสัก สิบสามนาฬิกาตรงนะฮะนำโดยพี่ไม้วัฒนาพลายนุ่มนะครับในกลุ่มนี้ก็มีเหน่งสลิงคานพรมสุภะฟาร์มสารัตกัญญาโรจโจอติคุณมีท้วมนะฮะต้าสุพรปินากาตาโพเพชรเลาหะเสรีกุลนะฮะแล้วก็ไดสุเกะซาโตะนะครับเป็นต่างชาติคนเดียวที่เดินทางมา train ในกลุ่มนักเตะไทยในช่วง สิบสามนาฬิกานะครับเป็นกลุ่มแรกนั่นเอง ทุกๆครั้งของการ training นะครับกุนซือกามาสตาฟโค้ชทีมงานเองก็จะให้นักเตะสวมใส่อุปกรณ์ที่วัด heart rate ค่าของการออกกำลังกายนะครับเพื่อไปปรับในการ organize ออกแบบการฝึกซ้อมให้กับนักเตะแต่ละคนนั่นเองนะฮะอย่างเช่นคอนเทนต์ก่อนหน้านี้ที่แอดสัมภาษณ์เออเม่นภูมินไปนะฮะเม่นบอกว่าโอ้โหค่าของการออกกำลังกายในอุปกรณ์ heart rate แสดงค่าแบบขึ้นแดงมาสองวันติดแล้วนะครับนะฮะก็ต้อง active แล้วก็พัฒนาสภาพร่างกายของตัวเองให้มันไม่ขึ้นแดงนั่นเองล่ะครับใช้เวลา training ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะฮะกลุ่มที่สองก็เดินทางมาถึง Exclusive Fitness นะฮะช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับซึ่งก็นำโดยโฮชาซาดอเจสซี่นะฮะโอ๊ตสรวิทย์พันทองฟ้องปรเมศอาจวิไลนะฮะอาร์ตวัฒนากรสวัสดิ์ละครแล้วก็ซันดี้วงเดอรีนั่นเองนะครับแฟนคลับกิเลนผยองหลายต่อหลายคนถามหาพีมถามหาซันดี้นะฮะช่วงนี้ทั้งคู่ฟื้นฟูสภาพร่างกายรักษาการบาดเจ็บกับทีมแพทย์ของสโมสรกิเลนผยองอยู่นะครับพีมเองเออเหมือนจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่ายังมีบางจุดที่จะต้องเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้มันเท่ากันก่อนนะครับตอนนี้ก็ให้ทีมแพทย์ดูแลอยู่เช่นเดียวกับซันดี้วงเดอรีนะฮะก็บาดเจ็บจากการ training การฝึกซ้อมนั่นเองก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากมายนะฮะก็จะหายไปสองคนนะครับก็ตอนนี้ซันดี้ก็กลับมาเข้าโปรแกรมฟิตเนสพร้อมๆกับเพื่อนแล้วล่ะครับหลังจากนั้นนะครับกลุ่มที่สามก็เดินทางมาถึง Exclusive Fitness นะฮะเวลาประมาณสัก สิบห้านาฬิกานะครับก็ นำโดยเตอร์วีระเทพป้อมพันธ์นะฮะ แล้วก็เป็นวงวงศกรชัยกุลเทวิน ตองหนึ่งชาติชายแสงดาว ลิงเชียพลซับมานะฮะ หรือน้องบอสนะฮะ ทิวสกุลชัยแสงโทโพนะครับ ก็เคนพิชาอุทรา แล้วก็เม่นภูมินแก้วตานั่นเองนะครับ ก็เช่นเดียวกับทุกๆกลุ่มนะฮะ ก็จะ training กันประมาณสัก หนึ่ง ชั่วโมงด้วยกันเต็มๆนะครับ หลังจากนั้นช่วงเวลาประมาณสัก สิบหกนาฬิกานะครับ ก็เป็นกลุ่มที่ สี่ แล้วล่ะครับ ที่เดินทางมา training ที่ Exclusive Fitness นะฮะนำโดยดาเลนะครับพี่ใหญ่แม่มากลุ่มที่ สี่ เลย <laughs> วิลเลียมพอฟนะฮะ น้องเชิร์ตอรชุนนะครับ แล้วก็เป็นฉัตรมงคลนะฮะ อ้ำเพชรรัตน์แล้วก็ซันกรวิทสานะครับมาเป็นกลุ่มสุดท้ายที่ training ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาเต็มนั่นเองนะครับ ในส่วนของ keeper ส่วนของผู้รักษาประตูจะ training กันที่ เอส ซี จี Stadium นะฮะ เดี๋ยวแฟนคลับกิเลนผยองก็สามารถตามดูคอนเทนต์การ training ในส่วนของ keeper ผู้รักษาประตูได้ในคอนเทนต์ถัดไปก็แล้วกันนะครับ บางทีแอดอาจจะอัพพรุ่งนี้เช้านะฮะ เห็นมีน้องๆเยาวชนหลายต่อหลายคนก็อยากจะให้แอดนะฮะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับผู้รักษาประตูนี่เยอะมากๆเลย อยากเห็นการฝึกซ้อม อยากเห็น movement การเคลื่อนไหวของพี่ๆ ไม่ว่าจะเป็นพี่ลำนะฮะ ดังวันลำนะครับ ช่วงนี้มีอาการเจ็บรบกวนอยู่นิดหน่อย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าช่วงเย็นจะมีภาพ training ของดังวันลำหรือไม่นะฮะพี่ต้นสมพรยศนะฮะ แล้วก็น้องๆเยาวชนที่ถูกดันขึ้นมาสลับสับเปลี่ยนกัน training ไม่ว่าจะเป็นน้องปาล์มน้องข้าวปุ้น แล้วก็เป็นน้องๆ Academy ทีมชุด B หรือว่าน้องๆที่อยู่ในเออสัญญาของสโมสรกิเลนผยองก็จะสลับสับเปลี่ยนกันมา training กับพี่ๆทีมชุดใหญ่ก็สลับสับเปลี่ยนกันไปอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ ก็คิดว่าน้องๆเยาวชนหลายต่อหลายคนที่กำลังเป็นผู้รักษาประตู อยากจะเป็นผู้รักษาประตูในอนาคตเนี่ยก็อยากจะเห็นการ training การฝึกซ้อมของผู้รักษาประตูนะฮะ ยังไงแล้วเดี๋ยวแอดจัดให้ในคอนเทนต์ถัดไปก็แล้วกันนะครับอ่ะท้ายที่สุดนี้นะฮะแฟนคลับกิเลนผยองท่านไหนสนใจเออฟิตเนสสถานที่ดีๆ location ดีๆ อุปกรณ์ต้องบอกว่ามีแต่อุปกรณ์ที่ดีๆเลยทั้งนั้นมีแต่อุปกรณ์ดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะรวมไปถึงมีเทรนเนอร์ที่มีความรู้ต้องการจะใครที่มา Exclusive Fitness และอาจจะเคอะๆเขินๆไม่รู้จะเริ่มต้นในการออกกำลังกายอย่างไร ก็ลองปรึกษาเทรนเนอร์ที่นี่ได้นะฮะอยากจะมีรูปร่างที่ดี อยากจะมีซิกแพคอยากจะมีก้นนะอยากจะมีต้นขาที่เรียวปรึกษาเทรนเนอร์ได้เลยนะครับที่นี่จัดให้ได้นะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นทดลองเล่นฟรี สาม วันด้วยกันเต็มๆยังไงก็ลองแวะมาที่ Exclusive Fitness ห้าง Behind ตรงข้ามกับมอสุโขทัยเมืองทองธานีก็แล้วกันนะครับ